ช่วง7ประจันบาน
สวัสดีครับพบกับผมอ้วนเพเปเกอร์อีกครั้งครับช่วง7ประจันบานนะครับวันนี้ก็พูดถึงดีลการซื้อขายที่ผ่านพ้นไปนะฮะช่วงปิดตลาดรอบแรกฮะจันทร์ที่2กันยายนที่ผ่านมาถ้าถามถึงความประทับใจว่าดีลไหนน่าสนใจมากที่สุดนะครับในการปิดดีลครั้งนี้ก็มาสนุกกันตอนวันสุดท้ายของตลาดนะฮะวันจันทร์ที่ผ่านมานี่บอกว่าโอ้โหเรียกว่าแต่ละทีมก็พยายามวิ่งหานักเตะมาเสริมกันอย่างเรียกว่าขมักเขม้นเลยนะครับทีมไหนได้นักเตะที่ตัวเองต้องการได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ว่าก็โหมีน่าผิดหวังอยู่หลายทีมแต่ว่าที่ผมประทับใจมากที่สุดก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเสริมทัพได้ดีมากนะครับแล้วก็น่าถือว่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับโดยเฉพาะการที่ดึงเมซุตโอซิลมาได้แม้ว่าจะต้องควักเงินเป็นสถิติของสโมสรกว่า40ล้านปอนด์ก็ตามนะเป็นเรื่องที่โอ้โหนานๆจะมีเกิดขึ้นสักทีนะครับเชื่อว่าก็เป็นดีลที่ผมดูแล้วอาร์เซนอลทำได้ดีสุดนะครับแล้วก็ประทับใจโอซิลน่าประสบกับอาร์เซนอลไม่น้อยครับในซีซั่นใหม่นี้ครับ
สวัสดีครับในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะครับไม่มีโปรแกรมฟุตบอลลงเล่นที่น่าสนใจนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับว่าทีมไหนที่ซื้อมาแล้วดูท่าว่าจะคุ้มมากที่สุดนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดีลของสเปอร์กับคริสเตียนอีริกเซนคุ้มต้องบอกว่าซัมเมอร์นี้สเปอร์เสริมทัพได้ดีจริงนะครับไปได้ชีริเชสจากสเตอูบูคาเรสนะครับไปได้อิริกลาเมล่าเปาลินโยและอีกหลายๆคนแต่ผมเลือกคริสเตียนอีริกเซนเพราะว่า หลายทีมในยุโรปจับตามองที่สำคัญค่าตัวของอีริกเซนถูกแบบไม่น่าเชื่อครับ 11.5 ล้านปอนด์ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจอย่างลิเวอร์พูลพอเห็นสเปอร์เซนเนี่ยต้องบอกว่าตาเป็นมันเลยนะครับสำหรับคริสเตียนอีริกเซนผมให้เขาเป็นนักเตะที่คุ้มที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้และถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์กอายุยังน้อยเล่นทีมชุดใหญ่มาไม่ต่ำกว่า 20-30 เกมประสบความสำเร็จแน่จับตาดูครับคริสเตียนอีริกเซนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ
สวัสดีครับโอสินพงศ์นะครับมาในที่นายกูรูนะครับ7ประจันบานแต่ว่าวันอาทิตย์นี้ไม่มีฟุตบอลเตะนะครับเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะดีกว่านะครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการย้ายทีมเกิดขึ้นมากมายนะครับการซื้อขายที่ผมประทับใจที่สุดในช่วง ตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาเนี่ยผมชอบของลิเวอร์พูล นะครับที่ได้ผู้รักษาประตูซิมงมิโยเล่นะครับตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลซื้อนักเตะไปเกือบ10อะนะครับแต่ผมมองว่าซิมงมิโยเล่เนี่ยคือตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่า ซีซั่นนี้ต้องบอกว่ามิโยเล่ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็ เป็นการอัปเกรดขึ้นมาจากเปเป้เรน่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเปเป้เรน่า 2-3 ฤดูกาลหลังฟอร์มตกลงไปนะครับแต่ได้มิโยเล่ซึ่งสดมากนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นไป3นัดยังไม่เสียประตูเลยนะครับซึ่งถ้าลงไปดูในรายละเอียดของเกมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามิโยเล่เนี่ยช่วยเซฟให้กับทีมเยอะและที่สำคัญมีจังหวะเซฟจุดโทษด้วยนะครับซึ่งมันเป็น2คะแนนโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเสียจุดโทษแล้วเซฟไม่ได้เกมนัดแรกเนี่ยนะครับก็เสมอไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาเนี่ยผมชอบดีลของซิมงมิโยเล่ที่สุดนะครับซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วว่า3เกมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลดึงตัวมานะครับสำหรับซิมงมิโยเล่
ซื้อขายตัวในพรีเมียร์ลีกที่น่าประทับใจและน่าจะคุ้มที่สุด ผมเชื่อว่าคำตอบของผมนะฮะน่าจะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเชียร์สเปอร์ซึ่งในคลื่นก็แทบจะไม่มีใครเชียร์อยู่แล้วนะฮะในคลื่น 99 นะผมว่าถ้าผมรอมันต้องรอด้วยผมชอบอีลิกเซนนะครับ กองกลางดาวรุ่งที่สเปอร์เพิ่งคว้ามาไง นะฮะแม้ว่าจะต้องมาทับกับลุอิสโซบี้ก็ตามแต่ผมว่าตัวนี้น่าจะเล่นได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะปรับตัวปรับสไตล์ได้เข้ากับลีกฟุตบอลอังกฤษถ้าทำได้เร็วนะแล้วเล่นได้ดีบางทีอาจจะเป็นเหมือนพวกลูก้าโมดิชซึ่งตอนหลังสเปอร์ก็ขายได้กำไรเยอะแยะเลยแล้วก็ช่วยทีมได้ มากมายหลายฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับผมว่าผมชอบตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็ต้องรอติดตามฟอร์มแล้วกันว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับ
สวัสดีครับแฟนรายการนายที่นายกูรูนะครับช่วง7ประจันบานนะครับวันนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเรื่องของวิจารณ์บอลแต่ว่าจะมาพูดถึงนะครับกับการซื้อขายนักเตะของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ปิดการตลาดซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูแล้วศักยภาพในการซื้อนักเตะนะครับของ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นน่าสนใจในการขายมากกว่านะครับเพราะว่าเกเรตเบลนั้น มีการซื้อตัวที่มหาศาลทีเดียวครับทำสถิติโลกไปอยู่เรอัลมาดริดนะครับแต่การซื้อกลับมาที่สร้างสีสันที่สุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ต้องยกให้เมซุตโอซิลนะครับนักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับที่ดึงมาอยู่จากกับอาร์เซนอลคนนี้นะครับเชื่อว่าจะทำให้แนวรุกนะครับของทีมอาร์เซนอลนั้นน่ากลัวมากเชื่อว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสโมสรอื่นๆแล้วเมซุตโอซิลนี่น่าจะเป็นนักเตะที่คุ้มค่าที่สุดที่อาร์เซนอลซื้อมาและก็น่าจะดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นักเตะใหม่ในฤดูกาลนี้ครับ
อ่ะก็สวัสดีครับแฟนๆของ 99 Guru ในช่วง 7 ประจันบาน ก็วันนี้ไม่มีฟุตบอลนะก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการซื้อขายนักเตะตลาดซื้อขายนักเตะที่เพิ่งจบไป นะเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมเข้าต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา สำหรับนะทีมที่ผมมองว่าเสริมทีมได้น่าสนใจนะ ก็คือลิเวอร์พูล นะคือ ถ้าไม่นับยาโกอัสปาร์ตเนี่ยนะผมมองว่าการดึงซิมงมิโยเล่มานี่ถือว่าเป็นของดีเลยนะฮะถือว่า เป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีจริงๆสำหรับซิมงมิโยเล่ในทวารชาวเบลเยียม นะฮะแล้วก็ คือไอชุดแรกที่เอามาไอโคโลตูเล่เนี่ยไม่เท่าไหร่ ยาโกอัสปาร์หรือเอบาโต้เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ที่น่าชื่นใจของลิเวอร์พูลคือไอเซตหลังไอเซตก่อนตลาดซื้อขายนักเตะปิดเนี่ย มาบาดูซาโก้เนี่ยคือตัวที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลดึงมาได้ถูกคนจริงๆไอ้นี่กองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการเพราะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีแค่เดนิเอลแอคเกอร์ที่ฟอร์มคงเส้นคงวาเสมอ ที่สุดแต่ว่าแอคเกอร์เนี่ยเป็นปัญหาการบาดเจ็บบ่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยลงบ้างไม่ลงบ้างสเคอร์เทล3วันนี้4วันไข้โกอาเตสเจ็บยาวตูเล่ก็มาเจ็บ ซาโก้ที่เหลืออังเดวิสดอมเนี่ยฝากไม่ได้เลยครับฝากความหวังไว้พังเลยต้องมีมามูดูซาโก้นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสมารับรองจับคู่กับแอคเกอร์ในสนานแบ็คขวาซ้ายลิเวอร์พูลตอนนี้มันดีอยู่แล้วเกนจอห์นสัน เล่นผลงานดีส่วน ทางด้านของโคเซ่ลิเก้พอได้อาลีซิโซโก้ที่ไปยืมมาจากบาเลนเซียมากดดันเนี่ยโอ้ผลงานดีเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการดีลซาโก้เนี่ยเป็นดีลที่ดีมากรวมถึง นะฮะอีกคนหนึ่งที่มาแล้วน่าจะยกระดับลิเวอร์พูลได้มากเลยก็คือวิกเตอร์โมเสสมาเนี่ยลิเวอร์พูลถ้าเล่น 4-2-3-1 นะแล้วถ้าหลุยส์ซัวเรสกลับมานะ ซัวเรสหน้าเป้าโมเสสสเตอร์ลิดคูตินโยยืนกัน3ตัวนี่เลื้อยกันเป็นงูเลยนะคู่ต่อสู้บานน้ำบานแน่นอนผมมองว่าแบรนแดน ร็อดเจอร์อาจจะค่อยๆเงียบๆเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ การคว้านักเตะมาเสริมทีมของเขาเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจแล้วมาในราคาที่สมเหตุสมผลน่าจะเป็นทีมที่ผมมองว่าทำ เรื่องการซื้อขายนักเตะได้ดีที่สุดแล้วในสายตาผมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ
ช่วง7ประจันบาน